สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับเป็นสิงห์รุ่นแรกนะครับผม พ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะนะครับผม นะครับรุ่นแปดสิบหกปีเศรษฐีกิติคุโณนะครับผมสิงห์หนึ่งนะครับผม เป็นสิงห์รุ่นแรกองค์นี้เบอร์สวยนะครับหมายเลขแปดสิบห้านะครับหมายเลขอยู่ตรงนี้ นะมีโค้ด พ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะท่านก็เป็นพระเกจินะครับที่ยังมีสังขารอยู่นะครับที่ปลุกเสก นะครับหลวงปู่ทวดรุ่นแรกนะครับผม ว่ากันว่าท่านเสกสิงห์พญาครุฑแรงต่างลอยได้บินได้นะครับ สิงห์ก็เป็นสัตว์ใน นะครับ ป่าหิมพานต์นะครับผมตามความเชื่อในป่าหิมพานต์นะครับ ในสถานที่ที่เป็นอโคจรต่างๆนะครับพวกสัตว์เกิดอะไรพวกนี้พกเข้าไปได้ดีนะครับผม นะครับแต่พระไม่ควรพกเข้าไปฉะนั้น เวลาไปไปที่อโคจรต่างๆนะครับเรื่องการพกพวกเครื่องรางต่างก็มีความจำเป็น นะครับสิงห์ก็นำมาซึ่งโชคลาภทำมาค้าขายองค์นี้เป็นเนื้อสำริดนะครับชุบทอง หมายเลขสวยนะครับแปดห้า ให้ชมด้านหลัง นะครับออกตั้งแต่ปีห้าแปดแล้วนะครับผม ปีห้าแปดแล้วเริ่ม ทองเทิงเริ่มแห้งแล้วนะครับผมเริ่มแห้งแล้ว มาพร้อมกล่องเดิมๆ มหัศจรรย์เครื่องรางไทยสิงห์หนึ่งแปดสิบหกปีเศรษฐีกิติคุโณนะครับ พ่อท่านเขียวถ้วยเงาะ นะครับสิบหกแปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผ่านมาแล้วเจ็ดปี นะครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับแล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่อง ขอบคุณครับสวัสดีครับ